ตั้งโปรแกรมสู่ความเป็นจริงใหม่ คุณรู้หรือไม่ว่าขณะนี้ คุณกำลังใช้ชีวิตในความเป็นจริงใหม่ ในสถานที่ที่ไม่เคยไป คุณกำลังอยู่ในความเป็นจริงใหม่ทั้งหมด ในประสบการณ์ที่คุณไม่เคยสัมผัส สิ่งที่คุณอยากได้หรือคิดว่าคุณต้องการ มันสำเร็จแล้ว มันจบแล้ว คุณได้ก้าวกระโดดไปไกลกว่านั้นด้วยซ้ำ คุณก้าวกระโดดไปไกลกว่านั้น ไปสู่การขยายตัวที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่คุณเรียกว่า การรอคอย สู่การรู้อย่างสมบูรณ์ รับรู้เกินกว่าสิ่งที่คุณเคยรับรู้มาก่อน คุณเคยได้ยินเราพูดว่า คุณกำลังสร้างความเป็นจริง ครั้งแล้วครั้งเล่า ใช้เวลาสักครู่ ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในประสบการณ์ของการรับรู้ นอกเหนือจากที่คุณเคยรับรู้มาก่อน ขณะนี้ ใช้เวลาสักครู่ และเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และรู้สึกเกินกว่าที่คุณเคยอนุญาตมาก่อน รู้สึกถึงตัวเอง และรับรู้ว่าตัวเองเข้าสู่การแลกเปลี่ยนพลังที่ไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุด การแลกเปลี่ยนพลังที่ไม่สิ้นสุด สำหรับทุกสิ่งที่คุณรัก ทุกสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งที่คุณให้คุณค่า ทุกสิ่ง เข้าสู่แหล่งพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ไปที่สถานที่นั้น และรับรู้ตัวเองว่าเป็นแหล่งพลังงานที่แท้จริง ในรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง คุณคือแหล่งที่มาของพลังงานนั้น คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ในทุกหนทุกแห่ง ในทุกประสบการณ์ของคุณทั่วทั้งจักรวาล คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรือง ทุกที่ในโลกของคุณ และในจักรวาลทั้งหมด คุณเห็นไหมว่า เมื่อคุณเริ่มรับรู้ในสิ่งที่คุณเป็น มันช่างโง่เขลาเพียงใด ที่จะเล่นเกมการขาดแคลนและจำกัด เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ทั้งๆที่คุณเองก็เป็นแหล่งพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดในทุกที่ของจักรวาล ตอนนี้รับรู้ตัวเองว่าเป็นแหล่งพลังงานแห่งความเป็นดีอยู่ดี คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความผาสุก คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความมีชีวิตชีวา คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความอ่อนเยาว์ อายุยืนยาว คุณเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานแห่งความผาสุกในทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ และในจักรวาลที่ไกลออกไป คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความเป็นดีอยู่ดี เมื่อคุณเริ่มรับรู้ว่าตัวเองเป็นแหล่งพลังงานแห่งความผาสุกทั้งหมด คุณเห็นไหมว่าการปฏิเสธความผาสุกของตัวเองเป็นเรื่องงี่เง่าขนาดไหน ปฏิเสธแหล่งพลังงานที่เป็นคุณของความเป็นดีอยู่ดี ตอนนี้รับรู้ตัวเองเป็นแหล่งพลังงานที่เป็นความรัก คุณเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานที่เป็นความรัก พลังงานที่เป็นทุกสิ่งที่คุณรัก พลังงานที่เป็นความรักที่คุณเป็น พลังงานที่เป็นความรักในทุกสิ่ง ทุกที่ในโลกของคุณ และในจักรวาลอื่น คุณคือแหล่งพลังงานแห่งความรัก บางที เกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการปฏิเสธตัวเอง ในสิ่งที่คุณเป็น ปฏิเสธตัวเองในสิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณเริ่มรับรู้ คุณเป็นแหล่งพลังงานของทุกสิ่ง คุณจะไม่มีเลยได้อย่างไร คุณจะไม่เป็นผู้สร้างที่ทรงพลังได้อย่างไร คุณจะไม่ได้สัมผัสกับความเป็นจริง ที่คุณเลือกได้อย่างไร คุณเป็นแหล่งพลังงานทั้งหมด เราขอเชิญชวน ให้คุณรับรู้ ถึงตัวตนของคุณ ในทุกสิ่งที่คุณเป็น ขอเชิญคุณเข้าสู่ความตระหนัก ในสิ่งที่คุณเป็น เชิญชวนให้คุณจำไว้ว่า คุณคือแหล่งพลังงานและแหล่งที่มา ของพลังงาน แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมด ความเป็นอยู่ที่ดี ความมีชีวิตชีวา อายุยืนยาว ความอ่อนเยาว์ทั้งหมด คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความรัก ความปีติ ความปองดอง ความสงบ อิสรภาพ ความงดงาม คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความงามทั้งหมด จากประสบการณ์ของคุณ ทุกที่ในโลก และในจักรวาลทั้งหมด รับรู้ตัวเอง รับรู้มากกว่า ที่คุณเคยอนุญาตให้ตัวเองสัมผัสมาก่อน นี่คือช่วงเวลาใหม่ กระดานชนวนที่สะอาด การเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งหมด คุณอยู่ในไทม์ไลน์ใหม่ทั้งหมด คุณอยู่ในโลกใหม่ โลกใหม่ จิตสำนึกใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เรียกพลังงานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประสบการณ์การสำแดง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ อย่างที่ ไม่เคยมีมาก่อน สัมผัสกับการสร้างที่แท้จริง อย่างที่ ไม่เคยมีมาก่อน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งใหม่ที่รุนแรงปรากฏขึ้นในประสบการณ์ ในชีวิตของคุณ ในโลกรอบตัว ในขณะที่คุณยังคงปลุกจิตสำนึกของมนุษย์ให้ตื่นขึ้น และตระหนักถึงมัน ในประสบการณ์ของคุณเอง ความใหม่นี้เป็นผลงานของการขยายตัวของคุณ จินตนาการของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถสัมผัสได้ เหมือนความเป็นจริงของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ที่คุณไม่สามารถเป็นได้ ที่คุณไม่มี เมื่อเข้ามารับรู้อย่างท่องแท้ และปล่อยให้ตัวเองรับรู้ตัวเอง ในการตระหนักถึงความจริงใหม่นี้ ไทม์ไลน์ใหม่ ซึ่งอยู่ที่นี่ขณะนี้ ตอนนี้ไปกับฉันที่รัก ด้วยลมหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ ขณะนี้ใช้เวลาสักครู่ และเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และรู้สึกเกินกว่าที่คุณเคยอนุญาต รู้สึกถึงตัวเอง รับรู้ว่าตัวเองเข้าสู่การแลกเปลี่ยนพลังที่ไม่สิ้นสุด และไม่สิ้นสุด การแลกเปลี่ยนพลังที่ไม่สิ้นสุด สำหรับทุกสิ่งที่คุณรัก ทุกสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งที่คุณให้คุณค่า ทุกสิ่งเข้าสู่แหล่งพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ไปที่สถานที่นั้น และรับรู้ตัวเองว่าเป็นแหล่งพลังงานที่แท้จริง ในรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง คุณคือแหล่งที่มาของพลังงานนั้น คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน แห่งความอุดมสมบูรณ์ ในทุกสิ่ง ในทุกหนทุกแห่ง ในทุกประสบการณ์ของคุณ ทั่วทั้งจักรวาล คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความเจริญรุ่งเรือง ทุกที่ในโลกของคุณ และในจักรวาลทั้งหมด รับรู้ตัวเอง คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความเป็นดีอยู่ดี คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความผาสุก คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความมีชีวิตชีวา คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความอ่อนเยาว์ อายุยืนยาว คุณเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงาน แห่งความผาสุก ในทุกหนทุกแห่ง ในโลกนี้ และในจักรวาลที่ไกลออกไป คุณเป็นแหล่งพลังงาน แห่งความเป็นดีอยู่ดี รับรู้ตัวเอง เป็นแหล่งพลังงานที่เป็นความรัก คุณเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานที่เป็นความรัก พลังงานที่เป็นทุกสิ่งที่คุณรัก พลังงานที่เป็นความรักที่คุณเป็น พลังงานที่เป็นความรักในทุกสิ่ง ทุกที่ในโลกของคุณ และในจักรวาลอื่นๆ คุณคือแหล่งพลังงานแห่งความรัก รับรู้ถึงตัวตนของคุณในทุกสิ่งที่คุณเป็น เข้าสู่ความตระหนักในสิ่งที่คุณเป็น จำไว้ว่าคุณคือแหล่งพลังงาน และแหล่งที่มาของพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นดีอยู่ดี ความมีชีวิตชีวา ความอ่อนเยาว์ อายุยืนยาว คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความรัก ความปีติ ความปลองดอง ความสงบ อิสรภาพ ความงาม คุณเป็นแหล่งพลังงานแห่งความงามทั้งหมด จากประสบการณ์ของคุณ ทุกที่ในโลก และในจักรวาลทั้งหมด รับรู้ตัวเองมากกว่าที่เคยได้สัมผัส นี่คือช่วงเวลาใหม่ กระดานชนวนที่สะอาด การเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ คุณอยู่ในไทม์ไลน์ใหม่ คุณอยู่ในโลกใหม่ โลกใหม่ จิตสำนึกใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เรียกพลังงานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประสบการณ์สำแดงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประสบการณ์ปาฏิหาริย์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สัมผัสกับการสร้างที่แท้จริง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งใหม่ปรากฏขึ้นอย่างรุนแรงในประสบการณ์ในชีวิตของคุณเอง โลกรอบตัว ในขณะที่คุณยังคงปลุกจิตสำนึกของมนุษย์ให้ตื่นขึ้น และตระหนักถึงมัน ในประสบการณ์ของคุณเอง ความหมายนี้เป็นผลมาจากการขยายตัวของคุณ จินตนาการของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถสัมผัสเหมือนความเป็นจริงของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ที่คุณไม่สามารถเป็นได้ เมื่อเข้ามารับรู้อย่างท่องแท้ และปล่อยให้ตัวเองรับรู้ตัวเอง ในการตระหนักถึงความจริงใหม่นี้ ไทม์ไลน์ใหม่อยู่ที่นี่ ในขณะนี้ ความใหม่นี้เป็นผลมาจากการขยายตัวของคุณ จินตนาการของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถสัมผัสเหมือนความเป็นจริงของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ที่คุณไม่สามารถเป็นได้ เมื่อเข้ามารับรู้อย่างท่องแท้ และปล่อยให้ตัวเองรับรู้ตัวเอง ในการตระหนักถึงความจริงใหม่นี้ ไทม์ไลน์ใหม่นี้ อยู่ที่นี่ ขณะนี้ ไม่มีอะไร ที่คุณทำไม่ได้ ที่คุณไม่สามารถเป็นได้ เมื่อเข้ามารับรู้อย่างถ่องแท้ ปล่อยให้ตัวเองรับรู้ตัวเอง ในการตระหนักถึง ความจริงใหม่นี้ ไทม์ไลน์ใหม่ อยู่ที่นี่ ในขณะนี้ เรารักคุณเสมอ